ลงที่ action เกลี้ยงเลย
คืออะไรวะ
ให้ปู่พูดใหม่ปู่
สมน้ำหน้ามึง
ปู่
อะไรวะชายเรียกปู่ด้วย
ปู่กินเยอะอย่ากวนได้เปล่า
ไม่ได้กิน ยาอะไรไม่รู้
ยาอะไร
ยาอะไร ยา
ยา
พี่เลิศชายรู้ได้ไงว่าปู่กินยา
ยา เออยายาย
ยาตายายที่เองเพราะยายส่งยามาให้ปู่กินแล้วยาย
ยายของเรา ยายยายอ่านอีกรอบ ทำการตัดต่อ เอ้าทำไมมันลงตั้งแต่ Channel Admin ตั้งแต่วันไหร่ เออปู่เขาโดนลดแล้วเหรอ
ช่างมันปู่ไม่ใช่ อย่าพูดได้ปู่ก็ดีใจแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
บ่อย